เรื่องราวของแม่ม่ายวัย 33 ที่ถูกแฟนใหม่ทิ้งไปแบบงงๆ แถมยังโอนสัญญาเช่าบ้านให้กับชายแปลกหน้าที่ไม่รู้จักทำให้สองแม่ลูกเนี่ยต้องอยู่ร่วมกับใครก็ไม่รู้ แต่ถ้าว่าการมีชายคนนี้เข้ามาในชีวิต มันกลับพาให้ทั้งคู่เนี่ยก้าวผ่านเรื่องราวในอดีตไปได้อย่างง่ายดายในภาพยนตร์เรื่อง The Goodbye Girl ลาก่อนที่รัก แรกเรื่องมาเนี่ยเรานั้นก็จะได้เจอกับสองแม่ลูก นั่นก็คือพอลล่ากับลูซี่ที่กลับมาจากช้อปปิ้ง ซึ่งหนูน้อยวัย10 ขวบคนนี้เนี่ยก็คุยจ้อเพราะอีกไม่กี่วันเนี่ยแม่กับพ่อเลี้ยงเนี่ยก็จะพาเธอไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนียทำให้เธอนั้นก็ตื่นเต้นนับวันย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ แล้วพอกลับมาที่บ้านเช่าพอลล่านั้นก็เข้าไปเรียกโทนี่กะว่าจะเอาเสื้อผ้ามาอวด แต่ที่ไหนได้ เธอกลับพบแต่จดหมายที่เขาทิ้งไว้ ลูกสาวที่เห็นแม่นิ่งไปเนี่ยเธอนั้นก็ดึงไปอ่าน จนได้รู้ว่าแฟนใหม่ของแม่น่ะหนีไปเรียบร้อย แถมเขาเนี่ยยังเขียนอย่างละเอียดเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ทำให้แม่นั้นก็ยอมเล่าว่าผู้หญิงคนที่ว่าเนี่ยคือภรรยาของโทนี่ที่เขานั้นบอกให้แม่นั้นรอเขาหย่ากับเธอก่อน แต่ว่าผ่านมา2 ปีเนี่ยก็ยังไม่เคยหย่าสักที ลูกสาวที่อ่านจบเนี่ยก็บอกว่านี่มันเป็นจุดจบที่แย่ที่สุด แล้วพอเจอเหตุการณ์อย่างนี้เข้าไปสองแม่ลูกเนี่ยก็รู้เลย ว่าเรื่องย้ายไปแคลิฟอร์เนียเนี่ยคงเป็นศูนย์ทำเอาสองแม่ลูกเนี่ยก็กอดกันร้องไห้ วันต่อมาพอลล่านั้นก็ฮึบขึ้นสู้ เพื่อที่จะได้กลับไปรับงานลงละครอีกครั้ง แต่ว่าหลังจากห่างหายไป2 ปีเนี่ยเธอนั้นก็ตูตาไปหมด ตามใครไม่ทันสักคน และเย็นวันเดียวกันนั้นเจ้าของบ้านนั้นก็เข้ามาทัก เพราะตามสัญญาแล้วเนี่ยเธอกับลูกนั้นต้องย้ายไปวันนี้ ซึ่งพอลล่านั้นก็ค้าน บอกว่าในสัญญาเนี่ยต้องเช่าต่ออีก3 เดือน แต่ที่ไหนได้เจ้าของบ้านนั้นก็บอกความจริง ว่าอดีตคนรักของเธอเนี่ยแจ้งให้คนใหม่เข้ามาเช่าต่อเรียบร้อย แถมยังเปลี่ยนสัญญาสดๆร้อนๆได้ยินอย่างนั้นเนี่ยพอลล่านั้นก็เลื่อยขึ้นหน้า บอกว่าเธอกับลูกเนี่ยจะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้น จากนั้นเธอได้เจ็บใจโทนี่อดีตคนรัก ก็เอาข้าวของของเขาเนี่ยไปทิ้ง และสาปแช่งยันโคติโก เรียกว่าเกลียดเข้ากระดูกดำ และกลางดึกคืนเดียวกัน ก็ได้มีชายตากฝนหอบข้าวหอบของมาที่นี่ และเขานั้นก็พยายามไขกุญแจเข้าไป แต่มันดันมีโซ่คล้องเอาไว้ เขาเนี่ยเลยพยายามเคาะเรียกคนข้างใน ซึ่งข้างในเนี่ยมันก็คือพอลล่ากับลูซี่ เธอได้ตกใจเนี่ยก็ตะโกนคุย เขาเนี่ยก็แนะนำตัวว่าเขาเนี่ยมีชื่อว่าอีเลียสที่โทนี่เนี่ยขายสัญญาเช่าให้เขาไป ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยพอลล่าเนี่ยก็ไหวพริบดี บอกว่าที่นี่เนี่ยไม่มีคนชื่อโทนี่หรอก และเธอนั้นก็มีสามีเป็นตำรวจ ก่อนจะรีบปิดประตูไล่เขาไป ไม่นานอีเลียสนั้นก็โทรขึ้นมา บอกว่าเขาเนี่ยโทรเช็คมาหมดแล้ว ว่าเธอนั้นคือพอลล่าแฟนของโทนี่ที่เขาเนี่ยขายสัญญาให้ ก็เลยจะขอขึ้นไปเจรจาต่อรองกับเธอ เพราะเขานั้นมีหลักฐานทั้งหมด แถมขู่ว่าเขาเนี่ยมีเพื่อนเป็นทนาย เอาเรื่องพอลล่าได้ถึงที่สุด ฟังอย่างนั้นเธอนั้นก็ยอมให้เขาขึ้นมาคุย ซึ่งเขานั้นก็ตัวเปียกโชก ส่วนเธอที่ไม่ไว้ใจเนี่ยก็ถืออาวุธไว้ไม่ห่าง และอีเลียสเนี่ยก็โชว์สัญญาให้ดู อ้างสิทธิ์ทางกฎหมายทั้งหมด พอลล่านั้นก็เถียงขาดใจว่าเธอเนี่ยมีลูกวัย10 ขวบ และเธอนั้นจะไม่ยอมย้ายไปไหนทั้งนั้น นอกจากเขาเนี่ยจะซื้อตั๋วไปแคลิฟอร์เนียให้เธอ ซึ่งอีเลียสที่ฟังจบนั้นเขานั้นก็สรุปได้ว่า ตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องการที่พัก และเป็นเจ้าของบ้านเช่านี้ ส่วนเธอกับลูกนั้นก็โดนแฟนเท และต้องการเงินกับที่ซุกหัวนอนเขาเนี่ยก็เลยเสนอว่าทำไมเราเนี่ยไม่ต่างคนต่างอยู่เธออยู่อีกห้องเขานั้นก็อยู่อีกห้องและให้เธอเนี่ยจ่ายค่าเช่าอีกครึ่งให้เขาอย่างน้อยๆเนี่ยลูกเต้าเนี่ยก็จะได้ไม่ลำบากพอฟังอย่างนั้นเนี่ยพอลล่านั้นก็อ่อนลงทันทีและตกลงตามที่เขาบอกมาก่อนจะจัดแจงแบ่งขอบเขตกันให้ชัดเจนให้เขาเนี่ยไปนอนห้องเล็กส่วนเธอกับลูกเนี่ยจะนอนห้องใหญ่และระหว่างที่เธอนั้นกำลังจัดแจงอีเลียนั้นก็เข้าห้องผิดและได้เจอกับหนูลูซี่เขาเลยเข้าไปทักทายแนะนำตัวกับเธออย่างดีซึ่งหนูน้อยนั้นก็ดูงงๆที่เห็นคนแปลกหน้าในบ้านจากนั้นพอลล่านั้นก็ตั้งกฎใหญ่โตห้ามเขาเนี่ยไปยุ่มยามในครัวห้ามเสียงดังเวลานั้นเวลานี้แล้วแต่ห้ามรัวๆจนเขานั้นก็ขึ้นเสียงใส่เธอว่าจะไม่ทำตามกฎบ้าๆเพราะว่าเขาเนี่ยชอบทำอาหารและเขาเนี่ยจะไม่ลดเสียงเพราะเขาเนี่ยชอบเล่นกีตาร์ก่อนนอนทุกคืนส่วนข้อสำคัญเนี่ยคือเธอไม่มีสิทธิ์มาตั้งกฎเพราะเขาเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยพอลล่าเนี่ยก็ปรี๊แตกแต่ก็ทำได้แค่สะบัดบ๊อบหนีไป พอลล่าที่หลับไปไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเธอนั้นก็ต้องตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะอีเลียดเนี่ยเล่นกีตาร์ไม่หยุดเธอที่กลัวลูกตื่นเนี่ยก็เลยเดินไปต่อว่าเขาก่อนจะได้เห็นว่าเขาเนี่ยนอนล่อนจ้อนอยู่เธอที่เขินอายเนี่ยก็ต้องเผ่นแลบ เช้าตรู่วันต่อมาสองแม่ลูกเนี่ยก็ต้องแหกขี้ตาตื่นเพราะอีเลียดนั้นตื่นมาสวดมนต์แต่เช้าแถมยังจุดกำยานคลุ้งไปทั่วบ้านซึ่งเขาที่ทำสมาธิอยู่เนี่ยก็ไม่ฟังเสียงเธอเลยพอสบายใจเนี่ยก็ลุกไปหาของกินก่อนจะเปรียบเทียบว่าเธอกับลูกเนี่ยกินแต่ของไม่ดีดูตัวเขาสิ63 ปีแล้วยังดูดีอยู่เลยแถมยังทิ้งท้ายว่าพอลล่าเนี่ยควรดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ หลังจากพักผ่อนไม่เพียงพอพอลล่านั้นก็มาคัดตัวแต่เธอที่ตื่นเต้นเนี่ยก็สั่นไปหมดซึ่งพอถึงคิวเธอเนี่ยกรรมการนั้นก็จำได้เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเธอป๊อปมากแต่พอดูโชว์ของเธอไปเนี่ยกรรมการนั้นกลับคัดทิ้งและบอกกับเธอตรงๆว่าเธอเนี่ยช้ากว่าเด็กรุ่นใหม่ ตัดมาที่โรงละครอีเลียนั้นก็มีความฝันว่าอยากจะโด่งดังแต่เขาที่ตั้งใจเนี่ยก็ไม่เกี่ยงงานได้รับบทเป็นสาวสองเขาก็ทำซึ่งเขาที่ซ้อมบทพูดก็ทำเอาเพื่อนๆที่นี่เนี่ยน้ำตาคลอไปตามๆกัน เย็นวันนั้นหลังจากที่พอลล่าเนี่ยโดนคัดทิ้งเธอนั้นก็ไม่ยอมรีบกลับมาฟิตร่างกายที่บ้านแต่ทำแค่แป๊บเดียวเนี่ยก็หอบแหกๆในตอนนั้นลูซี่นั้นก็ออกไปหยิบน้ำให้แม่เธอนั้นก็เห็นว่าอีเลียเนี่ยพาสาวมาที่บ้านแต่เขานั้นก็สุภาพพาเธอคนนี้เนี่ยมาทำความรู้จักกับลูซี่ส่วนแม่ที่ยังไม่รู้เรื่องก็สั่งให้ลูกเนี่ยจดให้หมดว่าอีเลียเนี่ยหยิบอะไรไปกินบ้างคิดบัญชีทุกบาทแต่ว่าลูซี่ที่ซื่อเนี่ยก็ถามกับแม่ว่าต้องจดที่สาวคนนั้นเนี่ยกินไปด้วยไหมเท่านั้นแหละพอลล่าที่รู้ว่าเขาพาสาวมาเธอนั้นก็ออกไปวีนต่อว่าอ้างว่าลูกของเธอนั้นยังเด็กไม่ควรพาใครเนี่ยมาจูจีที่นี่ซึ่งเธอเนี่ยก็เจอก็สวนกลับเหมือนเดิมบอกว่าเขาแค่พาเธอมาซ้อมบทไม่ได้คิดวิปริตมันเธอแถมเขาเนี่ยยังทิ้งท้ายว่าเธอเนี่ยจะมาห่วงลูกอะไรตอนนี้ก่อนหน้านี้สมัยเธอจูจีกับโทนี่เนี่ยไม่ห่วงลูกหรือไงซึ่งได้ยินคำนี้ไปเนี่ยพอลล่าเนี่ยก็หน้างอไปเลยก่อนจะเดินไปถามกับลูกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสมัยที่เธอคบกับโทนี่ลูกเนี่ยไม่พอใจตรงไหนบ้างไหมแต่ว่าหนูน้อยเนี่ยก็พูดปลอบใจว่าเธอเนี่ยไม่ได้คิดอะไรแม่ที่ฟังนั้นก็ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย วันต่อมาอีเลียสนั้นก็เริ่มซ้อมบทเขานั้นก็เครียดที่ต้องเล่นแต่งหญิงแต่เขานั้นก็พยายามสุดความสามารถก่อนจะเปิดใจคุยกับผู้กำกับแต่ผู้กำกับนั้นก็สอนว่าถ้าเขาเนี่ยผ่านจุดนี้ไปได้ก็คงไม่มีอะไรยากไปกว่านี้ เย็นวันนั้นเขานั้นก็แวะซื้อของเข้าบ้านก่อนจะได้เห็นว่าพอลล่าเนี่ยก็กำลังมาซื้อเหมือนกันเขาเนี่ยเลยเข้าไปตกลงกับเธอให้ซื้อเป็นกองกลางแล้วหารกันแต่ถ้าไหนของใช้ส่วนตัวเนี่ยก็คอยจ่ายใครจ่ายมันพอลล่าที่เห็นว่ามันเข้าท่าเธอนั้นก็ตกลงตามนั้น หลังซื้อของเสร็จอีเลียสนั้นก็ขอไว้อีกร้านเลยให้พอลล่าเนี่ยยืนรอข้างนอกแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีโจรมากระชากกระเป๋าเธอแต่อีเลียสเนี่ยก็ไม่ทันได้เห็นทำให้ไล่ตามพวกมันไม่ทันสักคนพอลล่าที่เห็นว่าเงินหายหมดเลยเนี่ยเธอนั้นก็เดินร้องไห้กลับบ้านแต่ในตอนนั้นเธอนั้นก็หันไปเห็นในแก๊งเดิมเธอก็เลยพยายามจะวิ่งตามซึ่งรอบนี้อีเลียสนั้นก็แก้มือสาบร้อยยีตามมาจนจี้ตูดแต่ว่าพวกมันเนี่ยก็เล่นอาวุธจนเขานั้นก็ต้องเดินหงอยกลับมาส่วนพอลล่าที่วิ่งตามไม่ทันนั้นก็ล้มข้าวของเนี่ยกระจัดกระจายซึ่งเธอนั้นก็เสียใจมากและเก็บของที่หล่นทั้งน้ำตาอย่างหมดสิ้นเนื้อประดาตัว ตัดมาในมื้อค่ำพอลล่านั้นก็ทำอาหารให้ลูกอีเลียที่ไม่อยากให้ทุกคนเศร้าเขานั้นก็เล่าเรื่องตลกชวนหนูน้อยไปดูหนังที่เขาเล่น หลังจากลูกเข้านอนพอลล่านั้นก็ขอยืมเงินเขาเพราะเธอนั้นไม่มีเงินเหลือสักแดงซึ่งเขาที่เห็นว่าเธอไม่มีจริงๆเนี่ยก็ยินดีจะให้ยืมก่อนจะขอให้เธอเนี่ยทำตัวน่ารักน่ารักกับเขาหน่อยได้ยินอย่างนั้นเนี่ยพอลล่านั้นก็คิดไปเรื่องอย่างว่าโวยวายต่อว่าเขาจนเขาที่เหลืออดเนี่ยก็ต่อว่าเธอกลับบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้พิศวาสอะไรเธอไม่ได้จะพาเธอขึ้นเตียงสักนิดที่บอกให้ทำตัวน่ารักน่ะหมายถึงเลิกบึ้งตึงใส่เขาซึ่งเขานั้นก็ใส่เต็มว่าที่แฟนของเธอทิ้งไปเนี่ยก็เพราะเธอเป็นคนแบบนี้ไงและเขานั้นก็วางเงินไว้ให้บอกว่าเขาเนี่ยเห็นแกลูซี่เพราะเธอเป็นเด็กน่ารักและถ้าพอลล่าอยากได้เงินนี้มากเนี่ยก็ไปยืมจากลูกเอาแล้วกันพอลล่าที่เงียบไปเนี่ยเธอนั้นก็ร้องไห้โฮออกมา หลายวันต่อมาพอลล่านั้นก็เอาเงินมาคืนบอกข่าวดีว่าเธอเนี่ยได้งานเรียบร้อยก่อนจะเห็นว่าเขาเนี่ยเครียดจากการซ้อมละครแต่พออีเลียรู้ว่าลูซี่ป่วยเขานั้นก็รีบเข้ามาดูแลและสอนให้พอลล่าเนี่ยนวดท้องให้ลูกส่วนเขานั้นก็เล่นกีตาร์กล่อมเธอจนหลับพอลล่าที่เห็นว่าเขาห่วงใยลูกของเธอเธอนั้นก็พูดจาขอบคุณกับเขาแต่พอหันไปอีกทีเนี่ยก็เห็นว่าเขาเองเนี่ยก็สลบเหมือดไปแล้ว ตัดมาในวันแสดงละครของอีเลียสสองแม่ลูกเนี่ยก็มาดูโชว์และได้เห็นว่าเขานั้นทำเต็มที่สมกับที่เขาเนี่ยฝึกซ้อมมาอย่างหนักแต่ถึงอย่างนั้นผู้ชมคนอื่นนั้นก็ไม่อินบางคนที่มาดูนั้นก็หลับบางคนเนี่ยก็ลุกหลับทันทีซึ่งสองแม่ลูกที่เข้าใจอีเลียสเนี่ยก็เลยหาคำพูดมาปลอบใจเขาก่อนจะได้เห็นว่าเขาเนี่ยร้องไห้อย่างหนัก และในคืนเดียวกันเขานั้นก็กินเหล้าย้อมใจเมาจนทำข้าวของเสียหายพอลล่านั้นก็เลยพยายามเข้าไปปลอบใจพาเขาเนี่ยไปเข้านอนซึ่งเขานั้นก็ขอร้องให้เธอเนี่ยอย่าเดินหนีเข้าไปเพราะวันนี้เขานั้นเห็นผู้ชมลุกหนีมามากพอแล้วจนพอลล่าที่ได้ยินเนี่ยเธอนั้นก็สงสารเขาจับใจ เช้าวันรุ่งขึ้นสองแม่ลูกที่เห็นสภาพอีเลียสเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็แซวซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ยังหงอยไม่หายแถมยังประกาศตัวว่าจะหางานใหม่ทำอีกด้วยซึ่งพอลล่าที่เปิดใจคุยก็บอกว่าเขานี่อยู่นี่ก็ดีอยู่แล้วเธอกับลูกนั้นจะได้มีเพื่อนและถ้าวันไหนเธอกลับดึกเนี่ยเธอจะได้จ้างเขาเลี้ยงลูกเขาที่ฟังข้อเสนอนี้เนี่ยก็ตกลงตามข้อเสนอทันที ในคืนนั้นพอลล่านั้นก็กลับดึกเพราะว่าเธอนั้นมาทำงานเป็นเซลล์ขายรถแต่ระหว่างที่นำเสนอรถอยู่นั้นอยู่ๆอีเลียนั้นก็พาลูซี่มาดูถามเอาเธอนั้นก็ไปไม่เป็น present วนไปวนมาจนเจ้านายเนี่ยก็เข้ามาต่อว่าส่วนอีเลียดเขานั้นก็มาเพื่อจะบอกว่าเขาเนี่ยรับ job ทำงานคืนนี้ก็เลยจะเอาลูกมาส่งเธอคืนและก่อนที่เขาเนี่ยจะไปเขานั้นก็เดินไปทำเนียนบอกเจ้านายของพอลล่าว่าเซลล์คนนั้นเนี่ยพูดได้ดีที่สุดห้ามปล่อยเธอหลุดมือไปเด็ดขาดพอลล่าที่เห็นว่าเขาช่วยเธอเนี่ยเธอนั้นก็ยิ้มอย่างชื่นใจ กลางดึกคืนหนึ่งอีเลียนั้นก็ตาเขียวกลับบ้านเพราะว่าเขาเนี่ยรับ job ไปแจกใบปลิวแต่ดันไปโดนลูกหลงจนได้พอลล่าที่เห็นเขาเจ็บเนี่ยก็เข้าไปดูแลและจังหวะนี้ทั้งสองที่รู้สึกดีต่อกันเขานั้นก็เลยขอจุ๊บเธอชื่นชมในความงามของเธอไม่หยุดแต่พอลล่าที่เขินนั้นก็หวงตัวเดินหนีเข้าห้องตัวเองไป วันต่อมาพอลล่าที่เลิกงานเธอนั้นก็ได้เจอการ์ดที่เลียดเขียนนัดเธอไปเจอที่ดาดฟ้าแล้วพอเธอขึ้นไปเขานั้นก็ทำเซอร์ไพรส์แต่งตัวยังกับพระเอกละครชวนเธอเต้นรำอย่างโรแมนติกทำเอาพอลล่าที่ประทับใจเนี่ยเธอนั้นก็ร้องไห้ออกมาและทั้งคู่นั้นก็ดินเนอร์ท่ามกลางสายฝนเขานั้นก็บอกข่าวดีว่าเขาเนี่ยจะได้งานละครเรื่องใหม่ซึ่งทั้งสองที่ต่างปิ๊งรักกันก็จูบกันอย่างหวานซึ้ง เช้าวันรุ่งขึ้นหนูน้อยที่รู้ว่าทั้งคู่คบกันเนี่ยเธอนั้นก็งอนตุ๊บป่องส่วนพอลล่าเองเนี่ยก็ไม่มั่นใจกลัวว่าถ้าคบกับเขาเนี่ยเธออาจจะโดนทิ้งเหมือนเดิมและไม่ต้องการให้ลูกมาเห็นว่าแม่น่ะต้องเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอก็เลยขอจบความสัมพันธ์กับเขาแต่อีเลียเนี่ยก็ไม่ยอมปีนหน้าต่างตามไปง้อเธอแต่ก็ง้อแบบดุเดือดต่อว่าเสียงดังลั่นถนนว่าเธอน่ะอ่อนหัดการที่เมื่อวานเธอโดนทิ้งก็ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นเช่นนั้นและเขาที่เห็นเธอเถียงเนี่ยก็ลากเธอไปคุยในห้องบอกให้เธอเนี่ยเอาปากแจ๋วๆอย่างนี้เนี่ยไปสู้กับเขาบนเตียงซะยังจะดีกว่า เย็นวันนั้นอีเลียนนั่นก็มาง้อหนูน้อยด้วยการเช่ารถมารับหน้าโรงเรียนพูดให้เธอเข้าใจเรื่องสถานะของเขากับแม่ของเธอก่อนจะเล่าเรื่องตลกจนเธอนั้นก็ยิ้มได้และตั้งแต่นั้นมาทั้งสามนั้นก็อยู่เป็นครอบครัวส่วนเรื่องงานเนี่ยทั้งคู่นั้นก็มีเข้ามาเรื่อยๆกระทั่งมีผู้กำกับชื่อดังมาทาบทามบทให้เขาเนี่ยไปเล่นละครบรอดเวย์ทำเอาเขาเนี่ยก็ไม่ลังเลเลยสักนิดส่วนพอลล่าเนี่ยก็กลับมาเห็นว่าเขาเนี่ยกำลังเก็บข้าวเก็บของเธอนั้นก็แทบทรุดแต่เขาเนี่ยกลับดีใจออกหน้าออกตาว่าเขาเนี่ยได้ทำตามฝันสักทีและรับปากว่าอีก4 สัปดาห์เนี่ยเขาจะกลับมาหาเธอแต่เธอนั้นก็ไม่เชื่อเพราะคนที่แล้วเนี่ยก็พูดอย่างนี้เท่านั้นแหละอีเลียนนั้นก็บ่นยับประชดว่าถ้าเขาเนี่ยไม่ได้ไปเราจะกินแกบกันตลอดไปไม่มีความก้าวหน้าไปไหนฟังอย่างนั้นเนี่ยพอลล่าเนี่ยก็กลั้นใจยอมให้เขาไปทั้งน้ำตาข่าวที่เห็นเธอคร่ำครวญเนี่ยก็สอนไปชุดใหญ่บอกว่าการที่คนเก่าของเธอเนี่ยเดินออกไปจากประตูนี้แล้วไม่กลับมาก็ไม่ได้แปลว่าต้องเอาเขาเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนพวกนั้นเพราะเขาเนี่ยจะเป็นคนแรกที่กลับมาหาเธอตามสัญญา ในคืนนั้นพอลล่านั้นก็แต่เศร้าก่อนจะมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทีเลียนั้นกลับมาชวนเธอให้เดินทางไปกับเขาเพราะเขาเอาตั๋ว VIP เนี่ยไปแลกเป็นตั๋วธรรมดาก็เลยจะชวนเธอเนี่ยไปด้วยกันฟังอย่างนั้นเนี่ยเธอนั้นก็ดีใจแต่ก็ขอเลือกจะรอเขาอยู่กับลูกและบอกกับเขาว่าเขาเนี่ยสอนให้เธอเชื่อมั่นโตพอที่จะเชื่อใจใครสักคนอีเลียที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ชื่นใจก็เลยขอให้เธอเนี่ยดูแลกีตาร์เขาให้ดีและสองแม่ลูกที่รู้ว่าเขาไม่เอากีตาร์ไปพวกเธอนั้นก็เฮลั่นเพราะนี่เนี่ยมันเป็นของรักของเขายังไงเขาเนี่ยก็ต้องกลับมาเอาแน่นอนพอลล่าเนี่ยก็เลยวิ่งออกไปชูกีตาร์และโบกมืออวยพรให้เขาอย่างมั่นใจก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับกับหนังที่ผมแนะนำมาสปอยในวันนี้และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 7.4 ดาวและหากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดกรกตไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ